ข้าจะเชิญเราเทพาบุตรเทพาดาพญาอินพญาพรหมและท้าวจาตุโลกบาลทั้งเก้า เสด็จมุ่งเข้ามา
เมื่อนี้เป็นพิธี เรียกขวัญเอิ้นขวัญนะครับให้กลับมา สู่กับเจ้าตู่ชายภูมิ เป็นความประสงค์ของย่าแฝดนะครับย่าแฝดอยากเอิ้นขวัญให้หลาน ก็ต้องบอกได้ว่าเป็นการเอิ้นขวัญแบบปุ๊บปั๊บก็ว่าได้นะครับ ย่าแฝดเตรียมการเฮ็ดบายศรี นะครับ เอิ้นขวัญให้หลาน เป็นความประสงค์ของย่าแฝดนะครับพี่น้องท่านใดก็ เห็นไลฟ์สดบอกกล่าวบ่ทั่วถึงนะครับเด้อ นะครับอยากจะมาเอิ้นขวัญนะครับกับ ย่าแฝดกับหลานภูมิน้ำกะนะครับมากินข้าวแลงนำกันครับผมตอนนี้ หมอปูน้อยกำลังนมาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ยพ่อพันธุ์มาเด้อครับเด้อพ่อพันธุ์ ครับ มากินข้าวแลงนำกันครับพ่อ ปุ๊บปั๊บเอิ้นขวัญย่าแฝดแล้ว <laughs> แต่งการแต่ง บายสงบายสีครับ ผู้เฒ่าผู้เฒ่าแถวนี้ปุ๊บปั๊บเอิ้นขวัญปุ๊บปั๊บเลยครับบ่ได้ไปเอิ้นบ่ได้ไปบอกผู้ใดเลยเร่งด่วนหลาย
ขวัญจะได้ไปชมผีก้าวตานมันยามาหลวงตาล่อลอ เสาไม่กอกน้ำมุงเป็นสั้นนั่นเขาเอิ้นว่าเฮียนสูงเขาดำของ
มากินข้าวแลงกันครับผม
ผีปั้น
เอิ้นขวัญหลานแฝดเนาะเมื่อวานนี้ไปเตะบอลกัน <laughs> หกล้มผิดจังหวะนะครับ ทับแขนเจ้าของ คันภาษาบ้านนอกเอิ้นว่าแขนเดียล่ะครับแขนเดียแขนดะ ใส่เฝือกอ่อนไว้หน่อยนึง
จะเชิญเอาทั้งขวัญดวง
ย่าแฝด บ่สบายใจเอิ้นขวัญให้หลานเลยมื้อนี้
ขวัญเจ้าจะได้ลาเปิดได้
เป็นความประสงค์ของย่าแฝดแล้วเล็ดเรามีความสบายใจกะ ครับ เป็นพิธีของทางอีสานบ้านเฮา
ทองอ่อนนะเราจะได้เดือดร้อนความเศร้าให้ช่วงคาย โลกาพยาไทยทดถอนสูญเสียไปจะเชิญเอาผู้พระองค์ให้มาเยี่ยมมาเตรียมเอาเนี้ยวมาคองควันมาให้ดึงแกเอาขุนแก่เสียก
กินข้าวกินน้ำกันครับผมผู้ใดเห็นไลฟ์สดเราอยากมากินข้าวน้ำกันกะ
ตายก็ให้อ้วนสดชื่น
เชิญนะครับ บ้านของแฝดสามแฟมิลี่ นะครับครอบครัวป้องกัน
เอ้ยอย่าไปนอนอยู่ในถ้ำฝนตกน้ำน้ำไหลทางขวัญเจ้าเอ้ยเจ้าจะไปอยู่ข้างนอกน้ำเนื้อเพื่อแดง ขวัญจะแย้งไปกำบูรพา ป่ากองทางทิศเหนือและทิศใต้จะเดินภายดอกดวงนี้ ตะวันตกทิศนี้ควรอย่าเที่ยวโคจรอย่าไปนอนเท้าพักอยู่ห่มแอ่นเด่นดาวขวัญหัวเอ้ยอย่าได้ไปสมกว่าปุ่นลิ้นเสียงหมู่ข้างขวัญเจ้าเอ้ยเจ้าจะไปอยู่ข้างต่างดาวให้เต้ามา ให้มาสมเสื้อผ้าแพรว่าเนื้ออ่อนๆมาหมุนมอนผูกเกี่ยวดอกไม้เกี่ยวไกลกัน นะบอกอย่าพันสู่ต่อเพียงพอ มาตีของบูชาทั้งประทีปและเชียงใต้สิยอมวนมอบใจควรนะขวัญหัวเอ้ยอย่าได้ไปสมซ้อนส่วนมันอ่อนหัวนอนอยู่เต็มป่าหมูปลาเป็ดไก่ปิ้งยำตุ่มเครื่องดองอาหารกองอยู่เต็มนาขึ้นมาบ้านเก่าเฮาเด้อ เขียนสารเฮายกไว้เสาเป็นแก่นจันทร์เครื่องประดับบ้านนั้นมีแก้วกวดสารพัดบ่มีไผขัดสังขวดเชียงผีเจ้าค่อยถามพ่อแม่เจ้าเพิ่นก็ให้ขวัญมาค่อยถามท้าลักกากะว่าให้ขวัญเข้ามาตุ้มข้าถามหมู่อาและป้าถึงหลานลากูสู่คนว่าจังได๋เนาะปู่ย่าพ่อแม่เสียขวัญเข้ามาบ่เนาะมื้อนั้นเนาะ โอ้ยมีแต่ตอบจนไว้เต่าขึ้นกลับตลอดจนสินทรัพย์ที่หัวไว้มาบ่พากันกินยาขนิ้งน้ำอยู่บ่ช่วงยันแต่ขวัญขีดขันบ่ขึ้นบ้านดอกเก่าหลัง อันว่าโภชนังเข้าอยู่ในนาก็เงางวมหมูหมาตกตำต้อยใจเศร้าบ่ซื่นบานยันเตขวัญไปนาบ่ขึ้นมาตุ่มตอมแมวมาคำกะบ่ห้องเงาวังอยู่หมอบเสา หนูสิงแลนอยู่นอเราแมวบ่ไหลคุ้มกาดยันแต่ขัดใจขวัญบ่มวนเงินเสมอดามาเฮียนงามก็เลยเศร้าเสียสู่บ่คือเก่าไก่บักหลายวันบ่ตกปีกผ้าดอกขันสั้นอ่านพอ น่ะไก่ก็เกิดเดือดร้อนบ่ตกปีกขันยามขนิ่งน้ำแต่ขวัญแฟนผู้เที่ยวสอนดวงดาวให้เจ้าคืนมาเป่าเลี้ยวไว้จะได้อยู่ขันขวัญเจ้าก็มาหน้าเบิ่งหงนอกบ้านที่ขายถิ่มที่ทอดทาน อันว่ายันซ่านบ้านที่ขายไปบ่ได้ทรงผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ที่ไปเอาลูกคืนคุณดอกมารวมอยู่แปลงบอกให้ขวัญทราบแจ้งจ้าอย่าเที่ยวไปดุนทางเขาเคยพักที่เราเสียทุนเก่า ให้เจ้าคืนมาตุ่มหุ่นพังจะให้เสียมมานำสร้างต่อไว้เดี๋ยวนี้ให้ด่วนมา ว่ามาเด้อขวัญเด้อ เร็วเร็วเปล่ามาไว้เปล่ายางเดินตามทางเข้าบ้านไหลเส้นกะแวนี้คุณทรงหูตาดีเอ้ยธรณีคุณชายจับขวัญคืนมาอย่าเดทางให้ถึงบ้านนะเห็นบันไดท้องขึ้นไปศาลเจ้าอย่าปืนเจ้าย่อยองขึ้นจะกลัวยานเดียดพระองค์ นางนั่งจงขันใจอยู่ไก่แผ่นปัตวียาเดโมหูยินโกดโกทากาให้ขวัญมาห้อยขึ้นยาจีคอยแสงเท้าท้องทั้งสองจะได้เก็บให้ตายขอขึ้นก็ง่ายได้ นางวิมานขันสามนั้นยายคอยขวัญให้ขวัญเดินเท้าเทียบนั้นพอประมาณขันทีการุณามือนี้ให้ขวัญขึ้นจะทีตนนะเอาคำปุ่นขันหาหักคงอยู่ ยามพระองค์จากขันอย่าได้มีลาแขน ขวัญหัว ขวัญขาขันเทียมตัวหมูทั้งสองจะได้
มาหาพ่อเด้อขวัญน่ะมาหาพ่อไปเด้อ มาหาพ่อพี่ละ พ่ออยู่พี่เด้อ โอ้ไปหาชายพิมพ์ ขวัญชายผู้ไปหาชายพิมพ์ยังไง โอ้ น่ะ ขวัญสิมาหาน้ำหมูอยู่เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยน้ำหมูทำไมไม่รับเอา น้ำหมูอ่ะ โอ้ขวัญนี่นิวขวัญจะมาหานี่นิวอ่ะ โอ้ ขวัญจะมาหา โอ้ไปเบิ้งพาขวัญเบิ้งพาขวัญเอาไปหาพิมพ์ยังไงสิมาหาพ่ออยู่ได้หรอเมื่อกี้นี่ ไปบ่ฮอดจังใดปู โอ้โถบุญไปบุญมาไปหาพิมพ์ยังไงบ่แม่นดอก บ่แม่นดอกบ่แม่นดอก
บานได้เมานี่ดูบานนะ
อยู่ห้องเดียวกันดี บ่แม่นสิไป บ่แม่นสิไปโคราชพุ่นเนื้อไปหาไอ้พัดพุ่นเนื้อ ฮะกูว่าเป็นทิศใต้จังซั่น มากับเด้อมากินข้าวแลงกันครับบอกบ่ทั่วถึงพี่น้องเฮาเต้พี่เต้มา แล้วตีแข่ง บ้านนางมิ่งอ่ะพี่เต้มากินข้าวแลงกับน้อง มา บอกบ่ทั่วบ่ถึงยาแฝดปุ๊บปั๊บเอิ้นขวัญเฮ็ดพระขวัญมือเหลียงบางบายเนี่ย
เอามือสองข้างไปขึ้นไป
เดี๋ยวให้พ่อพี่คุณก่อนทาแป้ง บ่แม่นทาแป้งสงกรานต์เด้อทาแป้งเอิ้นขวัญให้อ้ายเด้อนี่ เดี๋ยว เอานี่นิ้วไปแต่งตัวพี่ภูมิ เอาทาแป้งให้อ้าย
ทาแป้งสงกรานต์
แล้วก็มีผมให้ลูกเป็นคน
เป็นอ้ายได้หรอโอ้ ทาแป้งสงกรานต์อ่ะ
มาเด้อขวัญเอ้ย เอาแม่นบ่ล่ะขวัญไปหาพี่มันได้เด้อเนี่ย จึงได้ พาขวัญ ปุ๊บปั๊บยาเอ้ย ยาแฝดบอกเอิ้นขวัญให้หลานพะนะปุ๊บปั๊บ เอิ้นขวัญปุ๊บปั๊บก็ว่าได้ บ่ได้บอกบ่ได้กล่าวทั่วถึงผู้ใดเห็นไล่สุดกะมากินข้าวแลงน้ำกัน ครับ มีกับข้าวกับน้ำต้อนรับ มากินข้าวแลงน้ำกัน
เรียกรู้วิชาการทางโลก สอบได้ยอดเยี่ยมสูงจำนวน100คะแนนหน่อยจะได้ สอบที่หนึ่งจะมีตกสอบม.3 ม.6 เตรียมอุดมศึกษา
ขอบคุณมากครับเจ๊อุ้ย
หน่อยเขาก็
เจ๊อุ้ยจากระยองคุณกัดส่ง มาเด้อขวัญเอ้ยมาให้หลานนั่นนี่
สมนึกหมายทุกอันสมนึกฝันวาดไว้ในใจเจ้ามีของปากลาเลี้ยงให้คล่องปากลาท่องให้จำจดเขียนเรียนรู้สมุดงามหนังสือใหม่
ปู่กำลังให้พรอยู่
เรียนกฎหมายนะร้อยวิชาครูธรรมศาสตร์สมมาตรได้มุ่งสูงสุดมีฝันนั้นเด้อย้ำเรียนจบสั้นสมัครงานไกลง่ายเวลาที่ไปเป็นครูเป็นนายแค่จะเรียนเรียนกัน
ครับผมแล้ว
นอนหลับฝันดี พาแม่พาพ่อขี่รถไปโยที่นึงลูก
สาธุ มึงเป็นไหนปู ขันน้ำแก้วน้ำนี่เป็นไง เอามากวดน้ำกวดน้ำเนี่ย
ยกน้ำมาไงเรา
เอา
วีขึ้นเด้อวีขึ้น
มีขึ้นเสยขึ้นเสยขึ้น
อันนี้ก็จบให้ได้เลย
มาแท้ตีควันน่ะฮะสันมาบ่ มันเป็นอยู่โคราชพุ่นเด้อเฮ้ภูมิ มาแท้บอกขวัญมันอยู่โคราชพุ่นเด้อ มันคือหัน
แซวอย่ามาแซว
ไปทางทิศใต้แท้ไปโคราชแท้
น้อยเอามาพอดี
อายุ
โอ้ย
19
บุญเด่นหกพามาเนี่ยเด้อบุญเด่นหกเด้อมาแห่
ใจแท้อายุพุนา แต่ว่าหน้าไปพูด
ญา บุญเด่นหกพามาม้วนกับปูกับญาโลดบุญเด่นหกน่ะ
เขาบอกพิมพ์เขายังพามา
เอ อปูญาบ้าดอกบุญเด่นหกพามาม้วนกลับ ไปนิกโลดบุญเด่นหกอ่ะ มาม้วนกับญาสอนญาปุญญาใจโลดญาคำน้อยโลด มาโลด
พิมพ์เขากับพามาแล้วเด้
แม่ น้อยมาเห็นปูเห็นญาเราโอ้บ่ไหวมาดิ
เลยว่า
ได้ใจดีบ่ใจดีบ่ปู โอ้ใครกับใจดีบ่ใจดีไหนแม่เขาต้มอีกเนาะ แม่เขาก็ใจดีแล้วปู <laughs> ปูน้อยครับปูน้อยกับพี่น้องกันนี่แหละ พอดีเลย ปูน้อยก็ได้บอก เอิ้นมานี่ละกันจีเอิ้นพะนะ ทางพูดหาป้าเข่าไปแล้ว มาครับมาครับมากินข้าวเลี้ยงน้ำกันเด้อบอกบ่ทั่วถึง ครับปุ๊บปั๊บเอิ้นขวัญ ผู้ใดเห็นไล่สวนเรากะมา ได้ยินข่าวกับมา แขนไหม
งานไงงานบวชที่ไปฮอดละแม่
ไม่ต้องแขนหรอก เอาปูเนี่ยอีกผู้นึงกับปู นี่ผู้นึง ป้าเอาน้ำดิ น้ำให้ปู
ให้ไปแล้วคุณหมอ
น้ำตั้งอยู่น่ะ
เอาน้ำให้อันนี้ลูกเอาน้ำไปแก้ว
อีกน้ำใส่แก้วไอ้ เดี๋ยวไล่สดอันให้เห็นพิธีการเลยครับ ผู้ฝ่ายต่อแขนกันเรากินข้าวกินน้ำน้ำกัน มื้อนี้ เฮ็ดแล้วก็แล้วดอกสบายใจญ่า แม่นเฮ็ดแล้วก็แล้ว
นี่แหละผู้นั้นคือนอนหลับดีแค่นี้
<laughs> อย่าว่าเด้อบ่ตี เฮ็ดแล้วก็เป็นความสบายใจ คือพอบวชไอ้แก้บนให้พวกเจ้านั่นล่ะ
คือนอน
กะว่าสิบ่บวชดอกเป็นความสบายใจของพี่น้องน้ำแน่ก็ได้บวช
เอิ้นขวัญ
เฮ็ดแล้วก็แล้วไปสบายใจไป ไปหายพิมพ์เนี่ยว่าขวัญมันบ่วะ ไม่พุ่มบ่น่าจะนั่นไอ้พิมพ์นะ
สิ่งที่เป็นไปไม่ได้นี่หรอมันเป็นไปได้อะเยอะ
เนาะ สิ่งเป็นไปได้เป็นไปได้ไป พิมพ์ต้องดูแลเธอต้องดูแลเขานะขวัญเขาไปหาเธอนะ ระมัดระวังเสียเจ้าของเอิ้นขวัญไปแล้วสามคนแล้วพิมพ์เขาเอิ้นขวัญสามคนแล้วเด้ ระวังเจ้าของเสียเจ้าของ เอา ไอ้พัด เอิ้นก้อนหมูแขนหักมาไอ้โฟพาใส่ติง นี่ก็มาแขนหักอีกเอา ไอ้พิมพ์ต้องระมัดระวังตัวเด้อ มีสติ มีสติเด้อ หนักจะได้เป็นเบาเอาพี่น้อง ปู่ย่าตายายพากันผูกแขนหลาน เราได้กินข้าวกินน้ำกันครับนี่ละแบบกันเองครับแบบกันเองเด้อแบบกันเอง แบบกันเองมื้อนี้ก็รายงานรายการ นะ สาธุเอาลูกสาธุเอาเด้อ หักครับแม่ หักหักหน่อยนึงเพื่อนเลยใส่เฝือกอ่อนไว้ โชคดีไปบ่ หนักปานใด อ่ะ สู้ ป้าแม่พิมพ์นั่ง ประคองแขนภูมิไว้ลูกข้างขวาพุ่นน่ะ พุ่นน่ะข้างพุ่นน่ะข้างนี้มันผูกแขนพุ่นน่ะ ผม นั่นน่ะรับไอ้คำอวยพรจาก ปู่จากย่าน้ำกันไปเลย ไปครับเด้อครับกินข้าว มักสะดวกหมองใดก็บอกได้ครับเด้อที่จัดหาไปให้บ้านย่าสอนกับหมีมาหินอ่อน เอามาแล้วมาแล้วย่านั้นกับม้าพุ่นน่ะ เองอ่ะ ของโฟด้วย สาธุลูกสาธุเด้อสาธุเอาทุกคำอวยพรของ ปู่ของย่านี่ ครับสาธุเอาลูกสาธุเอา ปู่นายครับ มาครับกินข้าวแดงกันข้าวแดงกัน
ตูดไปสักก้อนค่อยลุกได้
อันผูกให้ปูน้อยน้ำเด้อปูน้อยกับไปโรงพยาบาลนี่กันด้วย ขวัญเรากับบ่อยู่กับเนี่ยกับตัวกันปูน้อยน่ะ โชคดีแล้วปูน้อยอ่ะ สุขภาพแข็งแรงคือเก่าแป๊บเดียวแล้วอ่ะ สุดยอดหลายปูน้อย
เป็นยังไง
ปูน้อยปูแหล่ผูกให้เหนือปูแมน มาเด้อลุง มาขึ้นมาคุ้มเนื้อเด้อมากินข้าว น้ำกันข้าวแรงน้ำกัน เอา พี่อุ้ยครับพี่อุ้ยครับคิดถึงย่าย่านี่บุญเดือนหกนะครับ ย่าย่าสี่พาเฮ็ดพระปาแห่ รอบหมู่บ้านถวายวัดใหญ่เฮาเด้อปีเนี่ยครับ เจ๊บุตรครับ ขอบคุณมากครับ มากินข้าวแลงกันครับเจ๊บุตร บ่ได้บอกได้เก้าอัน ปุ๊บปั๊บเอิ้นขวัญ ห้าแฝดเอิ้นขวัญให้หลาน ขอบคุณมากครับ พี่อุ้ยเจอกันบุญเดือนหกนะครับ18เปิดงานวันเสาร์19แห่นะครับ กลางคืนก็คือมีหมอลำทั้ง2คืนโดยเฉพาะวันที่19นี่ระเบียบวาทศิลป์นะครับพี่อุ้ย มามวนน้ำกันครับมามวนน้ำกัน บุญใหญ่เฮากันนี่แหละวัดสุดท้ายแล้วบุญเดือนหกครับ ของบ้านข่าวเฮาอ่ะ ยิ่งใหญ่ขบวน ประเพณี โอ้โห เท่าไหร่ล่ะ ปูอ่ะ เมื่อนี้ปูเขาบ้านแต่เศร้าโอ้แต่เว้นดีดีปูก็ได้แต่ว่าหูจักนี่แหละ ปกติเนี่ย6 โมงแลงบ่ทันได้ฮอดบ้าน ปูที่ไปส่งดอกปู ที่ไปส่ง นั่นละเอาไว้นี่ละเดี๋ยวบอกไอ้พี่ยืนกับบอกไอ้เต้มาฮับก็ได้ดอกปู ยาซอยกันที่มาผูกเนี่ยคางลาย นี่แม่นุ่มอ่ะ น่ะ สาธุลูกสาธุเอา <laughs> โอ้ขอบคุณมากครับ บายได้ไปย้ายอัน เชียงก็ให้ยา พูดน่ะนี่เอาอันนี้ให้น้ำเอาไอ้คนน่ะแข้งให้น้ำนี่ยังไงเหรอ คนน่ะแข้ง ไป คือเฮ็ดเป็นน่ะ แม่แฝดนะเบิ่งอันนี้ ได้แหวนไหม มาเบิ่งแหวนไอ้นี่แม่แฝดอ้าวคือเฮ็ดเป็นแท้นางอยู่นางเข้าเดี๋ยวมันไม่เฮ็ดอย่างไม่เฮ็ดแหวนไหม เอาโอเคเอา เบิ่งเถอะแหวนไหม น่าฮักอะไรไหม เอาคือเฮ็ดเป็นเหรอ เฮ็ดเป็นน่าฮักแท้ เอา นะผูกแขนลูกซะ เป็นไงกับปู บ่ได้อยู่ร่วมกันง่ายยังไงก็
อายุ19 ปีกำลังมาเนี่ย19 ปี20 ปีน่ะ จะพบเพื่อนต่างเพศที่ดีทั้งคู่นอนแล้วยันเขามานอนน้ำหลานนั่นเด้อ
โอ้
มันเป็นน้ำแนวเลยพอแนว
แนวเฮาไม่เป็นยังไง แค่ปู เอาระมัดระวังเจ้าของเอาจังไดก็ให้จบ แม่นมันก็เป็นไปตามยุคสมัยละ แต่ ให้เกียรติผู้หญิงเข้าใจบ่เขาลูกมีพ่อมีแม่สิไปจับไปบายไปหอมแก้มจูบปากเขานี่มันบ่ได้ดิ
ได้อยู่
<laughs> ปูก็ได้ <laughs> อย่าเด็ดขาดเขาลูกมีพ่อมีแม่คือเอาให้กับน้องพวกเจ้านี่ละ คือกัน หากันอยู่ในกรอบเมื่อเรียนให้จบ ประเด็นมีเท่านั้น ให้เกียรติเขาให้เกียรติเขา เอา มาไว้แท้ล่ะ นะ โฟมาไว้แท้ บัดไปหาปลาคงปลาเข่าคือมาไว้บัดนี้ กินข้าวกินน้ำน้ำกันครับ กินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อ อาหารการกินกะ มีครับมีพร้อม ต้มปลาคอไง ใส่ไข่มดแดง นะครับทอดหมูแดดเดียวทอด เนื้อแดดเดียว นะครับ พี่มดมาผูกแขนหลานหน่อยจะได้พาหลานแห่บุญเดือนหกนะพี่มดอ่ะ มาเลยหมู่14คุ้มเหนือ นี่มากินข้าวน้ำกัน ครับข้าวหลายๆ อันมีใส่กับหมูย่างนะครับเด้อพอท่านได้ย่าง มีใส่กับหมูย่างอีก ครับมันนี่เซ็ต ของปูสายเพิ่นสถานที่ อาจจะคับแคบไปเนี่ยนะครับแต่มีอันปลาหมอนเกาสนามฟุตบอลล่างอยู่ นั่งกินพุ่งก็ได้ น้ำ ตุ๊กตาน้ำบัดลมแน่นตุ๊ก น้ำบัดลม อยู่ในตู้เย็นเด้อ นี่ พอดีพี่ริวกับ บ่ได้ขึ้นเวียนพอดีอาศัยพี่ริวน่ะดูแลมือบ้านเนี่ย สวัสดีครับ สวยมากเลยกินแซ่บๆเด้อขาดเลยยังหาบอกเด้อ ครับ มีอีกหลายเมนูเด้อแต่บ่ทันได้เฮ็ด แม่ไอมีอีกหลายเมนูแต่บ่ทันมีแม่ครัวเฮ็ด อาศัยแม่ไอล่ะ เสียอาศัยแม่ อาศัยแม่ไอล่ะเป็น <laughs> ไหน โอ้ปูแฝดแล้วซื้อมาเพราะปรากฏว่าจีฮู้ว่าจะได้เอิ้นขวัญหลานนี่แหละซื้อมาเตอวานนี่ ข้าวโป่งจากบ้านน้ำตาดของยานี้ เอาครับ ครับผม เอาครับล่ำลาพี่น้องแค่นี้แหละครับ ผู้ใดทราบข่าวได้ยินข่าวมากินข้าวน้ำกันกับมากินครับผม <laughs> ถึงพ่อถึงปูละต้องได้ใส่เบิดละ แม่ถึงพ่อถึงปูละเถ่าไปอ่ะมันไม่แฉวยำดอกมาครับสั่งพี่กับหมีหม่องนางครับ ใต้รางบ้านแม่สอนแล้วก็ปรับสถานที่นี่ เหมาะลาย กินข้าวกินน้ำน้องกันเอาครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมพิธี ทั้ง การเอิ้นขวัญของภาคอีสานเฮา สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ อ่ะภูมิ ขอบคุณครับสวัสดีผู้ติดตามรับชมโอเคพิมพ์อ้าวขอบคุณครับสวัสดีครับ